นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปอาตมาจะเปล่งกล่าวนำนะขอพี่น้องกรุณาเปล่งกล่าวตามด้วยเสียงอันดังกระหึ่มไปทั่วโลก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ขอกราบนมัสการพ่อครูหรือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะทุกชีวิต ขออนุญาตย้อนคำพูดของคุณใหม่เสมอจนสุขสำราญ ที่เป็น MC พิธีกรขึ้นมาบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ คุณใหม่เสมอกรุณาพูดถึงเรื่อง ความเสื่อม ในสถาบันทั้งสามของชาติ ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมในสถาบันชาติ ความเสื่อมในสถาบันศาสนาและความเสื่อม ไม่ใช่ในสถาบันพระมหากษัตริย์แต่เป็นความเสื่อมที่คนเรา ล่วงล้ำก้ำเกินสถาบันพระมหากษัตริย์ กรณีเช่นนี้ เราก็ควรจะต้องนำมาทบทวน เมื่อกี้นี้ใหม่เสมอ จนสุขสำราญ กรุณาพูดถึงความเสื่อมของบุคลากรในทางพระพุทธศาสนา มีพระสงฆ์องค์เจ้าที่บวชมาตั้งแต่ปี 2529 แล้วก็มีเงื่อนงำมีเขาเรียกว่ามีเงื่อนงำอำพราง ในเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร บัตรประชาชน หนังสือสุทธิ ไม่ที่สุดก็คือจริงๆเริ่มต้นด้วยความผิดเนี่ยเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย ติดกระดุมเม็ดอื่นก็ผิดตามๆกันมาจริงไหมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด ล่าสุด อลงกต หรือเกรียงไกรเพชรแก้ว ก็ต้อง ศึกหาลาเพศจาก สมณเพศ มาเป็นคฤหัสถ์ มาเป็นฆราวาส ธรรมดา โดยจริงๆ ตามข่าวได้ยินว่ากำลังหลบหนีในช่วงประมาณตีหนึ่ง ตีสอง แล้วก็มีเงินสดอยู่ในรถประมาณ 100,000 บาท ก็เรียกว่ากำลังจะไป สู่สถานที่แห่งหนึ่งไปกิจนิมนต์ตอนตีหนึ่งตีสองอ่ะได้ยินว่างั้น ในรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ขอให้พวกเราติดตามข้อมูลข่าวสาร ก็แล้วกัน และอีกประการหนึ่งอาตมาเองก็ มักจะไม่ได้นำข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏมาพูดต่อ โดยถือไปว่าข้อมูลเหล่านั้นจริงทั้งหมด เพราะว่าทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏเนี่ยบางทีก็มี fake news ใช้คำพูดว่ากระไรดีเนาะ fake news เนี่ย เป็นข่าวปลอม นั่นแหละ อาตมาเองเมื่อ2 วันเนี้ย ยังเข้าใจว่าข่าวปลอมเป็นข่าวจริงแหละ จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่คปท.กองทัพธรรมทอล์ก ส่ง โน้ตขึ้นมาบอกว่า ข่าวเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย พูดว่านั่งลงลูกเนี่ยเป็นข่าวปลอม นะอ้าวมีเสียงคนบอกจริงอีกแล้ว นั่นมีคนบอกบางคนบอกเป็นข่าวปลอม เถอะอาตมาเชื่อว่าเป็นข่าวจริง แต่เวลามีคนทักท้วงว่าเป็นข่าวปลอมอาตมาก็ไปสืบสวนทวนความ มันมีส่วนทำให้เราอุ่นใจขึ้นเยอะเลยถ้าเป็นข่าวปลอมเนาะ คือจริงๆอาตมาอยากให้เป็นข่าวปลอมอ่ะไม่อยากจะให้เป็นข่าวจริง โยมก็คงจะเหมือนอาตมาหมดนั่นแหละใช่ไหม คือเราอยากจะให้คำว่านั่งลงลูกเนี่ยเป็นข่าวปลอม ไม่อยากจะให้เป็นข่าวจริง สืบไปสืบมาพออาตมาพอจะรู้ว่ามันน่าจะเป็นข่าวปลอมอาตมาก็ดีใจอะ ทำไงดีอะ อาตมาก็มีความรู้สึกดีใจอะว่าเป็นข่าวปลอมไม่อยากจะให้เป็นข่าวจริง <laughs> เพราะว่าถ้าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงเนี่ย มันก็ไม่น่าดีใจถูกต้องไหม แต่ถ้าข่าวนั้นเป็นข่าวปลอมก็น่าดีใจแสดงว่าเป็นข่าวไม่จริงนะ เอาเถอะอาตมาต้องขอขอบคุณคนที่ส่งโน้ตมา ทักท้วงอาตมาในขณะกำลังบรรยายด้วยก็แล้วกัน ลายมือของท่านจะเป็นลายมือของใครก็แล้วแต่ ทราบว่าเป็นกองทัพธรรมทอล์กหนึ่งในคณะทำงานเนี่ย โยมทราบไหมเวลาอาตมาได้รับคำทักท้วงจากใครเนี่ยอาตมาจะรู้สึกสำนึกเป็นบุญคุณเป็นอย่างมากทีเดียวอะกระดาษแผ่นนั้นอาตมาเก็บไว้อย่างดีเลยนะจะบอกให้นะ กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยอาตมาเก็บไว้อย่างดีแหละ เพราะว่าอาตมาเองเนี่ยไม่อยากจะพูดผิด ไม่อยากจะทำผิดเนาะ แม้ก็คิดก็ไม่อยากจะคิดผิด อาตมาไม่อยากจะให้ตัวเองคิดผิดพูดผิดแล้วก็ทำผิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดขึ้นมาแม้เล็กแม้น้อยเนี่ย มีใครช่วยเตือนเนี่ยอาตมาจะรู้สึกสำนึกในพระคุณมาก จะรู้สึกเป็นบุญคุณมากมากกว่าเอาเงินมาให้อาตมาเป็นล้านซะอีกอะจะบอกฮะ ใครท้วงติงตักเตือนอาตมาเนี่ยถือว่าเป็นคนนั้นคนนั้นเป็นคนให้ขุมทรัพย์ อันประเสริฐเลยนะ พอพูดถึงขุมทรัพย์อันประเสริฐเนี่ย อาตมา นำหนังสือมาแจก สุขอันประเสริฐ คุณแม่พยาบาลจันยา ซึ่งเป็นพยาบาลอาวุโสวัย90 ปี ท่านใช้เงิน 1,000 บาท ไปซื้อหนังสือสุขอันประเสริฐนี้มา100 เล่ม แล้วก็แบ่งไว้ให้กับท่านเองจำนวนหนึ่ง แล้วก็แบ่งส่วนมากถวายอาตมาเพื่อ แจกตอนแรกอาตมาก็นึกว่าแจกฟรีที่ไหนได้ท่านบอกว่าอยากจะให้คนที่รับไปเนี่ยทำบุญให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนตามกำลัง เท่าไหร่ก็ได้คือท่านต้องการที่จะสนับสนุนมูลนิธิแต่อาตมาต้องการที่จะเอาของที่ได้รับมาเนี่ยแจกฟรีแก่ญาติโยมเพราะนั้นเจ้าภาพกับอาตมาเนี่ยก็เข้าใจไม่ตรงกัน เจ้าภาพต้องการที่จะให้เอามาแจกแบบให้โยมทำบุญ ด้วยเงินอาตมาก็ไม่รับเงินสักบาทเดียวอ่ะ งั้นเอางี้ดีกว่าอาตมาขออนุญาต ทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของเจ้าภาพสักหน่อยได้ไหม คืออาตมาไม่รับเงินสักบาทเดียวก็แล้วกัน ก็คือแจกฟรีไปเลยอ่ะใครต้องการหรือใครอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ ก็มารับจากมืออาตมาแต่เพียงผู้เดียวก็แล้วกันเนาะ ตอนแรกเอาไปฝากไว้กับเจ้าหน้าที่หลังเวทีเกรงว่าจะรบกวน งานของท่าน อาตมาก็เลยนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าเจออาตมาก็ขอกันละกันอาตมาจะได้มอบให้ เมื่อสักครู่นี้มีหลายคนเนี่ยมาขอ อาตมาก็มอบให้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ขออนุญาตไม่รับเงินนะโยมนะ ไม่รับเงินขอแจกฟรีก็แล้วกัน เนี่ยท่านพุทธทาสภิกขุท่านบอกว่า สุขสำราญกับทุกข์ทรมาน ท่านบอกว่าความสุขสำราญที่ไม่มีธรรมะเป็นรากฐาน ก็คือความทุกข์ทรมานที่กำลังรอเวลาอยู่ ความสำราญหรูหรา เป็นสวรรค์ในฉากหน้า แต่เป็นนรกในฉากหลัง นี่จริงไหม เนี่ยอะคาเดมี่ เนี่ย สนามกีฬาสนามฟุตบอล หรือพยายามที่จะไปสร้างอะไรที่หรูหราอลังการอลงกตนะเนาะ เรียกว่าอลงกตอลังการ ในที่สุดเนี่ยอลงกตก็กลายเป็นอัสดงอลงกตไปเลย เพราะไปหลงอยู่กับความอลังการจริงไหม เพราะนั้นพระในระดับพุทธทาสภิกขุเวลาท่านพูดอะไรออกมาเนี่ย พวกเราก็รับประกันได้เลยว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นอย่างอลงกตเนี่ยหลายคนไปศรัทธาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแบบอื่นเพราะว่าอลงกตยังไม่ตายใช่ไหม แต่ท่านพุทธทาสเนี่ย ท่านมรณะไปแล้วท่านบอกว่าความสุขสำราญ ที่ไม่มีธรรมะเป็นรากฐาน ก็คือความทุกข์ทรมานที่กำลังรอเวลาอยู่ ความสำราญหรูหราเป็นสวรรค์ในฉากหน้าแต่เป็นนรกในฉากหลัง เนี่ยฟังแล้วสาธุกับท่านพุทธทาสภิกขุด้วยโยม พระพุทธทาสบอกว่าสุขมีสองแบบคือสุขสนุกกับสุขสงบ ท่านบอกว่าสุขแท้เกิดจากความสงบเท่านั้น ส่วนที่เกิดจากความวุ่นวายนั้นเป็นเพียงความสนุก หาใช่ความสุขไม่ นี่คือพุทธทาสภิกขุ มนุษย์เราโดยส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยต้องการความสุขแบบสนุก ไม่ใช่ต้องการความสุขแบบสงบ แต่พระที่แท้จริงเนี่ยต้องการความสุขแบบสงบ ไม่ต้องการความสุขแบบสนุก เนาะ นะพุทธทาสภิกขุอีกตอนหนึ่งสุขแท้สุขเทียม ท่านบอกว่าความสุขที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ต้องได้มาเปล่าๆโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์ เหมือนดังที่ตรัสว่าถอนความรู้สึกว่าตัวตนเสียได้แล้ว ก็ได้นิพพานมาเปล่าๆไม่ต้องเสียมูลค่าอะไร ส่วนความสุขเทียมหรือความเพลิดเพลินที่หลอกลวงนั้น ใช้เงินซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอจนตัวตายก็ไม่พบกับความสุขที่แท้จริง ท่านใดมีหนังสืออยู่ในมือก็เปิดไปหน้า28กับหน้า29เป็นคำของหลวงปู่สวนโมกพุทธทาสภิกขุเราจะได้พบว่าสุขสำราญเป็นอย่างไรทุกข์ทรมานเป็นอย่างไรสุขสนุกเป็นอย่างไรสุขสงบเป็นอย่างไรสุขแท้เป็นอย่างไรและสุขเทียมเป็น อย่างไร ถ้าจะพูดถึงบทกวีที่หลวงปู่สวนโมกได้แต่งไว้ท่านบอกว่าสุขเย็นกับสุขไม่เอ๊ะเราจะสะกดอย่างไรสุขเย็นเนี่ยต้องสะกดด้วยคำว่า สอสระอุ กอไก่หรือขอไข่สุขเย็นน่ะ ขอไข่ใช่ไหมแล้วสุขไม่ล่ะสอเสือ สระอุกอไก่ความแตกต่างกันตรงนี้ใช่ไหม หลวงปู่บอกว่าความเอ๋ยความสุข ใครๆทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหา แกก็สุขฉันก็สุขทุกเวลาแต่ดูหน้าตาแห้งอย่างแคลงใจถ้าเราเผาตัวตัณหาก็น่าจะสุขถ้ามันเผาเราก็สุขกอไก่นะหรือเกรียมได้เขาว่าสุขสุขเน้ออย่าเห่อไปมันสุขเย็นหรือสุขไม่ให้แน่เอ่ยพุทธทาสภิกขุ ชัดเจนมากเลยเนาะ อาตมาต่อเนื่องจากใหม่เสมอจนสุขสำราญที่พูดนำเวทีเมื่อสักครู่นี้ คือต้องการจะบอกกับพี่น้องว่า เราเองชาวพุทธเนี่ย จริงๆกรณีอลงกต ที่ต้องศึกหาลาเพศไป ด้วยต้องคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ไหลบ่าถาโถมเข้าไปเยอะ อาตมาว่าจะโทษอลงกตเป็นจำเลยเดียวไม่ได้นะ อาตมาโทษว่าคนไทยทั้งหลายเนี่ย จะต้องร่วมเป็นจำเลยกับ อลงกตติขปัญโยด้วย และ คนไทยจำนวนนั้นมีท่านจันทร์รวมอยู่ด้วย ใช่เพราะว่าเมื่อตอนจัดรายการวิทยุแรกๆเนี่ย เมื่อจัดรายการวิทยุแรกๆเนี่ย อาตมาพาคนไปทำบุญกับอลงกตด้วย ที่วัดพระบาทน้ำพุ โดยเข้าใจว่าเป็นพระผู้มีเมตตาประชาธรนั่นแหละคือมีความเอื้ออาทรต่อโลกและชีวิต ต่อผู้ป่วยโรคเอดส์โดยประการต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตนำ บทกวีมาเพื่อแผ่แบ่งปันแก่พี่น้องสักหน่อยเนาะ เพราะว่า อาตมาเนี่ย ได้เขียนบทกวี อาตมาได้เขียนบทกวีนี้ เอาดูตรงนี้ก็แล้วกัน เพิ่งเขียนเมื่อหลังเวทีนี้เอง เพิ่งเขียนเมื่อหลังเวทีนี้เองพี่น้องเพราะนั้นก็ขออนุญาตนำเสนอ ใหม่ๆสดๆอุ่นๆร้อนๆ ใหม่ๆสดๆอุ่นๆร้อนๆ บทกวีชื่อ ใจเบา เมาบุญ ใจเบาเมาบุญ อลงกต เกลื่อนกลาดเกะกะ นะฟังนะอันนี้ข้อแรกวรรคแรก อลงกตเกลื่อนกลาดเกะกะ โยมเป็นพระเวสสันดรเถิดหนอ พระก็เป็นชูชกเยี่ยงยกยอ เอ่ยปากขอขอทานบานตะไทย อลงกต ปลดปลอมย้อมสีพระ เพราะธรรมะขัดสนคนสงสัย ปล่อยจิ้งจอกหลอกลวงปวงไทย เชื่อตามไปใจเบาคนเมาบุญ ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ ใจเบาเมาบุญ บทกวีเขียนหลังเวทีเมื่อกี้นี้ความว่า อลงกตเกลื่อนกลาดเกะกะ โยมเป็นพระเวสสันดรเถิดหนอ พระก็เป็นชูชกเยี่ยงยกยอเอ่ยปากขอขอทานบานตะไทย อลงกตปลดปลอมย้อมสีพระ เพราะธรรมะขัดสนคนสงสัย ปล่อยจิ้งจอกหลอกลวงปวงไทยเชื่อตามไปใจเบาคนเมาบุญ สรุป อลงกตเป็นจำเลยคนเดียวไหม อลงกตเป็นจำเลยคนเดียวไหม ไม่ แต่จำเลยร่วมอลงกต คือคนที่ทำให้อลงกต อยู่มาจนกระทั่งถึง40ปีโดยประมาณ คนไทยทั้งหลายที่เป็นคนใจเบาเมาบุญเนี่ย หนึ่งในจำนวนนั้นมีท่านจันทร์อยู่ด้วย เพราะเมื่อตอนแรกๆท่านจันทร์พาคนไปสนับสนุนทำบุญสนับสนุนอลงกต สมัยเมื่อสัก30กว่าปีล่วงมาแล้วอะเข้าใจไหม เพราะนั้นเรามาไม่โทษคนอื่นหรอก ถ้าเรามีส่วนผิดด้วยเราก็มาสารภาพจริงไหม ใจเบา เมาบุญ อลงกตเกลื่อนกลาด อลงกตเกลื่อนกลาดเกะกะ โยมเป็นพระเวสสันดรเถิดหนอ พระก็เป็นชูชกเยี่ยงยกยอเอ่ยปากขอขอทานบานตะไทย คือความเสื่อมของ พุทธไทยในปัจจุบันนี้เกิดจากการที่พระเนี่ย เทศสอนให้โยมเป็นพระเวสสันดรแต่พระสมัครใจเป็นชูชก ฟังแล้วงงไหมโยม พระเทศสอนให้โยมทำทานทำทาน ทำบุญด้วยการทำทานเยอะๆ จะได้ไปสวรรค์ ส่วนพระเลือกจะไปนรก นี่มีคนเขาบอกว่า ราวตากผ้าในนรกเนี่ยมีราวอยู่ราวหนึ่งเป็นราวเหล็ก ใหญ่เท่าลำตาลแต่ปรากฏว่า งอโค้งด้วยผ้าจำนวนมากที่ไปตากบนราวเหล็กนี้และผ้าที่ไปตากบนราวเหล็กนี้คือผ้าเหลืองพระ พอจะเข้าใจไหม หมายความว่าพระเนี่ยตกนรกเยอะมาก พระเนี่ยตกนรกเยอะมาก ก็ ที่พระตกนรก เพราะโยมเนี่ย ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ตามคำของพระที่ไปตกนรก คือหมายความว่าโยม ทำบุญเยอะๆ เอาเงินทำทานเยอะๆ ขอให้โยมเป็นพระเวสสันดร ส่วนพระเลือกที่จะเป็นชูชก กลายเป็นว่าวัดวาอารามต่างๆในประเทศไทยเนี่ย มีตู้บริจาคเต็มวัดวาอารามไปหมดจริงไม่จริงโยม นั่นแหละมีตู้บริจาคเต็มวัดวาอารามไปหมด แล้วเสียงประกาศตามวัดวาอารามก็เป็นเสียงที่ประกาศชื่อผู้บริจาค โยมได้ยินไหม งั้น ส่วนใหญ่วัดทั้งหลายจะประกาศชื่อผู้บริจาค อาตมายังคิดเลยทีเดียวว่า ญาติโยมชอบแบบนี้หรืออย่างไรน่าจะชอบด้วยอะแหละ ญาติโยมก็อยากจะประกาศชื่อ ให้มีการประกาศชื่อผู้บริจาคด้วย แต่จริงๆการประกาศชื่อเนี่ยบางทีไม่ใช่เพราะโยมอยากจะมีชื่อเสียงนะ แต่กรณีที่ว่าเงินเวลาเข้าวัดเนี่ย ก็ควรที่จะให้คนอื่นรับรู้รับทราบว่ามีเงินมาจากคนนั้นคนนี้ ไม่ได้เงินมาไม่ได้เป็นเงินมาฟอกจากขบวนการค้ายาเสพติดใช่ไหม เพราะฉะนั้นการประกาศชื่อเนี่ยถ้าไม่ได้เพื่อ ยกยอปอปั้นหรือเพื่อการมีชื่อเสียงของโยม แต่เพื่อการบอกที่มาของเงินให้ขาวสะอาด อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ประการใด อาตมาเองยังประกาศเลย โยมบางคนทำบุญอาตมา1 ล้านบาท โยมทราบไหมมี คุณโยมทองสุขสุ่มมาศ อยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย นำเงินมาทำบุญ กับการก่อตั้งมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเมื่อปี 2535 2536 จำนวน1 ล้านบาท เหตุการณ์เมื่อ30 กว่าปีล่วงมาแล้ว เนาะ ถ้าเป็นเงินนะณปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็น10 ล้านนะ ปรากฏว่าโยมนำเงินมาบริจาค1 ล้านบาท แล้วเราก็ได้ใช้เงินจำนวนดังกล่าวเนี่ย มาตั้งมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน จนมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย ดำรงอยู่กระทั่งถึงปัจจุบัน อลงกตเนี่ยตั้งมูลนิธิเหมือนกันแต่ตั้งหลังจากอาตมา1 ปี ตั้งมูลนิธิเพื่อเมื่อปี 2537 อาตมาตั้งมูลนิธิเมื่อปี 2536 โดยที่อาตมาบวชปี 2528 โยม อลงกตบวชปี 2529 คือหมายความว่าอาตมาบวชก่อนอลงกต1 ปี ในขณะเดียวกันก็ตั้งมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนมูลนิธิของอลงกตเนี่ย1 ปีเช่นเดียวกัน ข้อแตกต่างก็คือมูลนิธิของอลงกตเนี่ยมีเงินสะพัด เป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ในขณะที่เงินของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนณปัจจุบันนี้ เงินแค่หลักหมื่น โยม เงินแค่หลักหมื่น มี งบสนับสนุนข้างเคียงกองทุนหนุนธรรมเนี่ย ก็เงินไม่มากเงินจำนวนหลักแสนประมาณนั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า เราเลือกที่จะมีชีวิตอยู่แบบจนๆเนี่ยคือถ้าพระ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เลือกที่จะ มีชีวิตอยู่แบบรวยๆนะ ก็ที่สุดก็มีจุดจบแบบ พระเจ้าคุณชั้นเทพ ชั้นเทพนี่เหนือกว่าชั้นราชนะที่ศึกกรณีสีกากอฟเนี่ย นะเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเป็นต้น อดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเป็นต้น อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นต้นเห็นไหม พิจิตรพิโลกนครสวรรค์เป็นแอเรียเดียวกันเลยแม่โยม สุดท้ายก็หมด สภาพเหมือนกันหมดเลยทีเดียวล่าสุดนครลพบุรีเห็นไหมพิจิตร พิษณุโลกนครสวรรค์ลพบุรีอลงกตนี่ลพบุรี เป็นไงบ้างติดกันเลยไหม ติดกันเลย จังหวัดที่ติดกันเอาเถอะมันไม่ได้อยู่ที่จังหวัดหรอกแต่มันอยู่ที่พฤติกรรมของพระสงฆ์ ประพฤติปฏิบัติ ในความคิดของอาตมาเองเนี่ย อาตมามองว่าอลงกตเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ผิดตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่เอกสารบัตรประชาชน เอกสารหนังสือสุทธิ มีลักษณะของการปลอม ของความไม่จริงอยู่ในนั้นน่ะ และในที่สุด ตนเองก็ความจริงก็ต้อง แพ้คือความจริงต้องทนต่อการพิสูจน์แต่ความไม่จริงเนี่ยก็พ่ายแพ้ เมื่อกรรมและกาละแสดงผล ดังที่เป็นอยู่ อาตมาไม่ต้องการที่จะเป็นแบบคนล้มอยากข้ามนะ ก็ไม่ต้องการเป็นเช่นนั้นแต่ต้องการจะนำ ประเด็นในเรื่องนี้ โดยเฉพาะที่ใหม่เสมอพูดก่อนเข้ารายการเนี่ยอาตมาขออนุญาตพูดต่ออีกครั้งหนึ่ง ความว่า โยมอย่าไปรอพระดีไว้กราบไหว้ โยมต้องทำตนเป็นพระดีและโยมมีความสามารถกราบไหว้ตนเองได้ อันนี้สำคัญมาก ในทางศาสนาอิสลามเนี่ยไม่มีนักบวช เพราะอะไรเพราะต้องการให้ศาสนิกในศาสนาอิสลามทุกคนเป็นนักบวช คือถ้ามีนักบวชเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องฝากการปฏิบัติธรรมที่บริสุทธิ์สะอาดไว้ที่นักบวชเนาะ และส่วน ฆราวาสญาติโยมจะหัวหกต้นกวิดหัวหกก้นกวิดอย่างไรก็สุดแท้แต่ขอให้ นักบวชเนี่ยเป็นนักบวชที่สะอาดบริสุทธิ์ไว้ก่อน ดูแล้วมันจะผลักภาระไปที่นักบวชมากเกินไป ฆราวาสญาติโยมเนี่ยควรจะ มีส่วนร่วม ในการดูแลนักบวช เนี่ยอาตมากับใหม่เสมอจนสุขสำราญเนี่ย เป็นสมณะเป็นนักบวช ในขณะที่ใหม่เสมอก็เป็นฆราวาส ญาติโยมทำมาหากินประกอบอาชีพ มีรายได้มีเงินทองอ่ะ ไม่เสมอเนี่ยเลือกที่จะเป็นโยมปวารณาให้กับอาตมาอันนี้พูดได้เลยนะ และอาตมาบอกโยมให้ก็ได้ว่าโยมปวารณาเนี่ย จะเป็นโยมที่ ช่วยเซ็นเซอร์พระ ไม่ตามใจพระ เพราะโยมปวารณาเนี่ยก็จะมาปวารณาแก่พระไว้ว่าท่านขาดเหลือสิ่งใดอันควรแก่สมณะบริโภค โปรดบอกแก่กระผมได้เลยผม